ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อควาน จะลองเปิดประตูครับให้น้องออกดูคุณแม่จ๋าแต่ยังไม่เอาคุณป้าครับออกมาด้วยนะครับว่าน้องจะกล้าออกมาไหมเพราะว่ารถไถก็ไถอยู่ข้างๆนี้ครับผมก็มาดูกันนะครับผมเนาะ ว่าเด็กที่คนเราจะออกไหมครับ โอ้ย
วันนี้เราจะมาทดสอบน้องแสงจันทร์นะคะ ว่าจะกล้าออกจากคอกไหมนะคะแม่แม่จ๋า
มานี่ มา
ทุกครั้งที่เปิดออกมานี่คือออกแค่หน้าประตูแค่นี้ค่ะเข้าไปคืน
มาดิ เออวันนี้พี่สไตล์หนูเลยมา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 เย่
ดูนะคะว่าจะกล้าออกจากคอกไหมนะคะ
เย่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  ดูนะครับแม่แม่จ๋า
ดูนะคะแม่แม่จ๋า คุณพ่อเปิดประตูให้แล้วนะคะ
เอา อ่าออกมาสิ
อ่ะดู ดูนะคะ ได้แค่นี้ค่ะ
มามามาเย่เย่เย่ตรงนี้เย่เย่
วันนี้ วันนี้จะกล้าออกไหม
เย่เย่เย่
วันนี้คือออกแบบไม่ให้คุณป้า
มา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 
ออกนะคะ ให้คุณป้าอยู่ในคอกเนาะ
เดี๋ยว มามาเดี๋ยวพ่อจะพาออกมาด้วยเด้อ
ดูนะคะว่าจะ
โอเคแค่ขึ้นมา
ดูนะคะว่าน้องจะกล้าออกมาไหมนะคะ
มาป้ามา มามา มา จะไปด้วยไหมมามา
วันนี้ เป็นงานใหญ่แล้วจะพาแสงจันทร์ออกจากคอกนะคะแม่แม่จ๋า
มานี่หน่อยมาป้ามามา ออกไหม
ดูนะคะ ว่าเด็กดื้อของเราจะกล้าออกไหม
ดูดิเอ้า
ดูนะคะ
จะไปไหมนี่จะไปขึ้นป่ากับพ่อไหม
ไปไหม ดูดู
เออเก่ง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 นะ
ดูนะคะเอาออกมาได้ด้วย ออกมาด้วยโอ้ย
มา
คุณป้า
ไม่อยากให้ป้าไป
คุณป้า ไม่อยากให้ป้าไป
ดู เอานี่เอา มาให้ป้าไป
ไม่รู้จะ
จะไปไหมนี่
ดูนะคะ ดูนะคะ
ฮะ มอยมอยถอย
ดูนะคะ
เอา
วันนี้ก็มีเสียงรถไถด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า
เอา ดูครับดู
ดูนะคะ ดูดู
เอาเย้
ดูเด็กดื้อของเราไม่เคยออกจากคอก
มอย จะไปไหมมอยมอย ไม่เด้อไม่เด้อ แค่เด้อ ถอยมือถอยพอแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้การแล้วค่ะ คุณแม่จ๋า
มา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 
เด็กดื้อ
เฮ้ย
<laughs> ตื่นนะคะ
ไป
ก็
เอานี่เอา
อยากรวมรวมภาพให้แม่แม่ดูนะคะ
มา
ว่าถ้าประมวลจริง ๆ ว่าถ้าเราเอาน้องออกนี่จะเป็นประมาณไหน
มามอยมา
คือ
มา
ต้องพา
มอยมอยมอย ฮะ
ไม่น่าจะไหวค่ะ ถ้าจะทำจริง ๆ ก็ต้องใช้
ฮะฮะมอยมอย
ต้องเกณฑ์กควานช้างหลาย ๆ ท่านมาช่วยค่ะ คุณแม่จ๋า วุ่นวายใหญ่เลย
ไปขอโทษดีกว่าไปไม่ไหวแล้วอันตรายอันตราย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะคุณแม่จะอันตราย เพราะว่า
มา มามามาถอย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะ
มา
ถ้าจะจะเอาน้องออกจริง ๆ ต้องเกณฑ์ควานช้างช่วยกันหลาย ๆ คนค่ะ คุณแม่จ๋า
มา
ถ้าคนเดียวอย่างนี้ไม่ไหวก็คือเราทดลองดูนะคะ
เอาต่อไป
เอาแค่ใกล้ๆหน้าประตูบ้านเนาะ
ถอย
ว่าจะสถานการณ์ของน้องจะประมาณไหน
แม่มอยมอย
คุณป้าก็คืออยากออกค่ะ
ไม่ไม่ถอยถอยถอย
ตามคาดการดูว่าจะเอาคุณป้าเป็นเสาหลักให้น้องดูท่าทางจะไม่ได้
มามามา มามามา แม่เนี่ย
คุณป้า
มา
ตอนเช้าๆอย่างนี้ก็คือถ้าหลานใกล้นี่ก็คือจะจะโบ๊ะหลานเลยนะคะเพราะว่าคุณป้าก็อยากออกป่าเต็มทีแล้ว
คือ เวลาน้องเขาเดินกับป้าดิ
น้องจะเบียดน้องน้องกลัวแล้วน้องเบียดเนาะ
น้องกลัว ใช่น้องกลัวไม่ด้วยจ๋า พอน้องกลัวปุ๊บน้องจะมุดซ้ายมุดขวาเนาะทีนี้คุณป้าก็ คือพูดง่ายคือรำคาญนะครับรำคาญ เออเหมือนจะทำให้น้องทำร้ายน้องได้นะครับผมก็คือไม่ชินนะครับไม่ไม่จ๋ายังไม่ชินนะเอาไอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่คือคือคุณคุณคุณป้า อาการประมาณนี้นะคะถ้าเป็นคุณแม่หนักกว่านี้ค่ะคุณแม่จ๋าถ้าเป็นเราพาคุณแม่พาน้องเดินเนาะ
ถอยมาถอย ถอย
ก็เลยทำให้พ่อควานแม่ควานคือต้องขังน้องไว้จนถึงขวบครึ่งเนาะที่ยังไม่ได้พาน้องออกเลยค่ะคุณแม่จ๋าเพราะว่า
ใช่ คือต้องไปหา คือมีอีกตัวหนึ่งที่เคยเคยแยกนะเคยร่วมนะครับผมเนาะถอยมาถอย
ถ้าถ้าถ้าเราจะทำการแยกน้องจริงๆนะคะต้องเป็นหาต้องหาช้างที่ว่าเคยมีลูกแล้วก็เป็นช้างที่เชือกที่ว่านิ่งๆนิ่งๆแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกตกใจพาน้องออกค่ะคุณแม่จ๋า
ถอย ไหนเนี่ย
ตามสถานการณ์ที่เราดูแล้วคุณป้าก็ไม่น่าจะได้
ถอยถอย เออ
คุณแม่ลำไยก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย
คือไม่อยากให้ป้าออกไปด้วยน้องคือไม่อยากให้ป้าไป
น้อง น้องก็ไม่อยากให้ป้าออกป่าเนาะ
ใช่ไม่ใช่ว่าพ่อควานจะ พาคุณป้าไปแล้วน้องจะเดินตามนะครับไม่ใช่อย่างนั้นถอยหมดถอย คือเจ้าคุณป้าออกนี่น้องจะจะขวางทางไม่ให้คุณป้าไป
น้องขวางไม่ให้คุณป้าไป
ครับเออ เฮ้ย มา มามา
ดูน้องน้องห่วงคุณป้าไม่อยากให้คุณป้าออกนะคะ
นี่ นี่นี่ ไม่ให้คุณป้าไปนะครับผม
ไม่อยากให้คุณป้าไป
ทีนี้เขาก็รำคาญครับ
ก็ ทีนี้คุณป้าก็จะเกิดอาอาการรำคาญนะคะ
ใช่เพราะว่า ไหนจะทั้งคืนแล้วไหนจะ คือจะไปเที่ยวก็เที่ยวไม่ได้นะครับผมเนาะวัยรุ่นจะไปเที่ยวหน่อยไม่ได้เลยนะครับผมเนาะ
ครอบครัวของเราก็เลยต้องคิดหนักเลยค่ะคุณแม่จ๋า
ใช่ เพราะว่า คุณป้าไม่ไม่ใช่คนแก่เนาะเป็นวัยรุ่นนะครับผมยังเป็นส่วนโอ้ยอย่ายอมกับพ่อนะพ่อไม่เล่นแล้ว
ดูดู
นั่งลงนั่งลง
ก็เพราะพ่อนี่แหละพ่อจะเอาป้าไปไหนเนาะ
นั่งลงเลยนี่ พอมาไปแล้วพอมาไปแล้ว
แสงไม่ยอมแสงไม่ยอมค่ะแสงไม่ยอมให้เอาป้าไป ก็เลยกลายทำก็เลยทำให้น้องเป็น น้องช้างที่ ที่กลัวเหมือนคุณแม่ลำไยเลยค่ะคุณแม่จ๋า ดูดูสถานการณ์แล้วเราครอบครัวของเราก็คิดหนักอยู่นะคะ
เอ๋เอ๋
แค่เราลองประเมินสถานการณ์
เอ๋เลยเอ๋ เอ๋เลยเอ๋
เล็กๆน้อยๆแค่แค่ ในบ้าน
เอ๋เลยเอ๋
ก็ไม่ผ่านแล้วค่ะ
คือสถานที่ของเราแคบด้วยพี่เมย์
ดู ดู น้องอ้อนคุณพ่อนะคะกลัวคุณพ่อพาคุณป้าไปทีนี้น้องก็จะอ้อนอ้อนพ่อไว้เนาะไม่ให้พ่อ ไม่ให้พ่อเข้าใกล้คุณป้า ขวางคุณพ่อไว้เลย อีกอย่างวันนี้ก็มีรถไถนะคะ มาไถนาไถสวนข้างๆเนาะ
ดูดู
ไถสวนข้างๆ
ดูดิดิ
ก็เลย ทำให้น้องอาจจะตื่นตระหนกได้ค่ะคุณแม่จ๋า คุณป้าก็อยากไปป่าเต็มทีแล้วนะคะ
ตื้อ
พ่อพ่อพ่อคุณป้าล้วงข้ามกำแพงแล้วนะนะ
ตื้อเขาครับ ปากห้อย ตื้อเขาจริงๆตื้อจนเขารำคาญเลยนี่ ดู ดู
นี่คือจะขวางไม่ให้คุณป้าไปนะคะแม่
โอ้ย
อาการของน้องทุกๆเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ
เห็นไหมน่ะ ตัวอะไรน่ะวิ่งได้ด้วยน่ะเห็นไหมสี่โลน่ะ
<laughs> พ่อพ่ออย่าพาป้าขึ้นป่าเลยนะพ่อนะ เสียงอ้อนนะคะไม่ไม่ใช่เสียงอ้อนพ่อนะคะ
นั่งลงดีๆนั่งลงดีเอ๊ะเลยเอ๊ะเลย เอ๊ะเลยเอ๊ะเลยเอ๊ะนั่งลงดีๆนั่งลงโอ้อย่างนี้เลยนะ โอ้ยนอนนอนนอน ได้ มาจอย จะกดคอเลยโพสไหม
ถ้าจะทำการพาน้องออกจากบ้านจริงๆก็ต้องคิดหนักเลยค่ะคุณแม่จ๋าต้องวางแผนแบบรอบคอบให้รอบคอบเลย
มอยมอย โอ้ยตดดิตดดิโอ้ ดู
ต้องวางแผนให้รอบคอบเลยนะคะถ้าเราจะพาน้องออกจริงๆต้องต้องเกณฑ์ควานช้างหลายๆท่านให้มาช่วยแล้วก็ต้องหา
ดู ดูเขาโมโหแล้วนะ ได้ เวลาจะให้ออกก็ไม่ออกเนาะ
แม่ช้างนะคะที่เชือกที่ว่านิ่งๆเนาะแล้วก็ คือ ไม่ทำร้ายช้างเด็กแล้วก็เป็นช้างที่ว่าไม่ตื่นตระหนกตกใจนะคะต้องมาพาน้องออกเพราะว่า ตามที่พ่อควานแม่ควานคาดการไว้ว่าจะให้คุณป้าพาออกคือน่าจะไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่จ๋า
มามา
ดูตามสถานการณ์ของเราวันนี้ก็คือไม่ได้ ยิ่งเป็นคุณแม่ลำไยยิ่งแล้วใหญ่เลย
โอ้ย
ขนาดคุณป้าเป็นช้างที่ไม่ค่อยตื่นตระหนกตกใจก็
เบียด โอ้ย เอ อ
ยังพาน้องออกไม่ได้เลย ตอนนี้คุณป้ารำคาญน้องอย่างอย่างหนักเลย เพราะว่าตอนเช้าๆอยากออกป่าดูนะคะพ่อพ่อควาน
เอาแม่ปิดประตูเลยตามประตู ครับพอเราจะวิ่งทันที
เราก็จะเอาคุณป้าออกแล้วนะคะ
แม่ไปให้ไปเองเอ้า
หลังจากที่เอาคุณป้า
ไปเลยนะ
ออกจากคอกได้แล้วนะคะ
ไปเลยดื้ออาทิตย์
คุณแม่จ๋า ก็อาการของน้องก็จะประมาณนี้ทุกวันเลยค่ะ คือจะ
ไปเลยดื้อทิศดื้อ
วิ่งตามเนาะเหมือนจะอยากไปกับคุณป้า
เวลาให้ไปกันมุดซ้ายมุดขวาเนาะ
ดูนะคะ คุณป้าก็ พอเอาออกจากคอกได้ก็ไม่อยากไปนะคะแต่พอตอนจะเอาออกจากคอกนี่คือน้องตามก็ไม่ได้
เนี่ยเวลา ใช่
เหมือนเหมือน เขาเรียกว่ารำคาญน้องเนาะพอเอาออกจากคอกทีนี้ก็ไม่อยากไป
แสงไปไหมแสง กระโดดโคกมาเลยลูกมามาถูกวิ่งมาแล้วแม่นู่นนู่นนู่น
ดูนะคะ วิ่ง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 โอ้ยเดี๋ยวก็ลื่นล้มนะลูก
ไปไหม ไปไหม เออไปเปล่า
ดู นะคะ มี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีอารมณ์มีอารมณ์
มาเด้อมาเด้อเยอะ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 
นี่ดูนะ วิ่งตามคุณป้า
เยอะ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 
พ่อไม่ต้องแกล้งหนูเลย
เอาเปิดประตูให้แล้วเร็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 ว เร็วเปิดประตูให้แล้วเร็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 ว เร็ว ไปแล้วเด้อไปในที่ในบางเจ้าดิ ไป ไปแล้วนะครับ
นะคะคุณป้าก็จะไปแล้วนะคะ คุณป้าของเราก็ไปแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวดูอาการเด็กดื้อนะคะ คุณป้าไปแล้วนะเสง พอคุณป้าไปพ้นก็ จะเข้าหาคุณแม่แล้วค่ะแม่แม่จ๋า ดูนะคะ วันนี้ต้องคือทุกๆเช้าต้องมีอ้อยมีอะไรมาตัดหลอกน้องไว้นะคะเพื่อหลอกล่อไม่ให้น้องตามคุณป้านะ อันนี้คือมีของกิน เด็กดื้อของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ให้ดูความ วุ่นวายของครอบครัวน้องแสงจันทร์นะคะแม่แม่จ๋า ก็เราจะประเมินสถานการณ์ดูนะคะว่า พอถึงวันที่เราจะเอาน้องออกจริงๆนี้ จะประมาณไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ คุณแม่ลำไยก็อยากออกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากแม่ๆนะคะ ติดตามครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะคะแม่ๆจ๋า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ